สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลเพื่อมนุษยธรรม ถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2436 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้น เมื่อวันที่ 26 เมษายน ปีพ.ศ. 2436 ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นสภากาชาดไทยในปัจจุบัน กองทัพเรือได้กรุณาให้การสนับสนุนสภากาชาดไทยเสมอมา โดยการจัดแสดงกาชาดคอนเสิร์ตกองทัพเรือเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง ตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504 เป็นต้นมา ได้นำรายได้ให้สภากาชาดไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งสภากาชาดไทยได้นำมาใช้ประโยชน์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ผู้ได้รับความทุกข์ยาก เดือดร้อน ผู้ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ ปีนี้เป็นปีที่สภากาชาดไทยครบรอบ 120 ปี และกาชาดคอนเสิร์ตกองทัพเรือ 40 ปี 40 ครั้ง กระผมในนามของสภากาชาดไทย จึงให้ขอขอบพระคุณกองทัพเรือเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้ความสนับสนุนช่วยเหลือสภากาชาดไทย ในการจัดแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเป็นประจำทุกปีมาณโอกาสนี้ด้วย
ภารกิจของสมาคมภริยาทหารเรือ นอกจากการเยี่ยมให้กำลังใจ การช่วยเหลือด้านสวัสดิการ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว เพิ่มเติมจากการที่ทางราชการกองทัพเรือมีให้แล้ว ยังมีงานด้านการช่วยเหลือ และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านสังคมสงเคราะห์ งานการกุศล และสาธารณประโยชน์ โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ที่ประสบความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ ร่วมกับสภากาชาดไทย ซึ่งทางสมาคมภริยาทหารเรือให้ความสำคัญมาโดยตลอด ในทุกครั้งที่มีโอกาส สมาคมภริยาทหารเรือได้ร่วมมือและทำหน้าที่ด้วยความยินดีและเต็มกำลัง อาทิการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี ณ บริเวณสวนอัมพร การจัดกิจกรรมหารายได้เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระราชวงศ์ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้มีความเดือดร้อนจากภัยพิบัติ หรือผู้ที่ด้อยโอกาส ในวาระ 120 ปีสภากาชาดไทย สมาคมภริยาทหารเรือ ขอแสดงความชื่นชม และยกย่องการดำเนินงานของสภากาชาดไทยด้วยความจริงใจ
กลิ่นอายของความเมตตา แซมกรุณา ยังคงหอมกรุ่น กลิ่นหอมจากความอบอุ่น เกื้อการุณ ไม่มีเสื่อมคลาย ส่งกำลัง สู่ผู้ทุกข์ยาก แม้ ลำบากทั้งใจและกาย สภากาชาดไทย ประจักษ์ใจ ขาวแดงแห่งศรัทธา น้อมนำพระสาวนี องค์พระราชินี พระแม่ไทย เป็นศูนย์รวม ของน้ำใจ จากผู้ให้สู่ทุกถิ่นฐาน เวลาผ่านไป แม้จะแสนนานคงทำงานเพื่อปวงชนชาวไทย เป็นศูนย์กลางผู้โอบเอื้อสู่ถิ่นใต้เหนืออีสานแดนไกล เวลาผ่านไป แม้นานเท่าใด ถ้าน้ำใจ หลั่งไหลจวบนิรันดร์